สวัสดีนะคะ วันนี้พามาชมนี่ Toyota Vios นะ วันนี้คันหนึ่งนะคะ ที่สวยๆลงคัดมาแล้วนะ นี่รุ่นนี้เข้ามาหลายคันเลย มีประมาณ 20-30 คันได้นะสำหรับ Toyota Vios ปี 2022 สีขาวนะคะ อ่ะ เป็นตัวเริ่มต้นนะ ตัว Entry นะคะ Vios นี่นะ เดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์ ก็ เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะ ตัดลายตารางแบบนี้นะคะ เลขไมล์นี่ เลขไมล์18,000ไมล์แท้นะคะ 100%ค่ะ ตรวจสอบประวัติได้เลยเกียร์ออโต้นะคะ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ พวงกุญแจได้2ชุดนะคะ โอ้สวย ไมล์หลักหมื่นนะ18,000ใช้งานน้อยมากแล้วของเราไมล์แท้รับประกันนะคะ ตรวจสอบได้ดูสภาพเบาะ โอ้ยสวยงามค่ะ สวยงามปี 2022 379,000 บาท นี่ 379 ใบเทา นะคะ นี่ สวยๆเลยนะ อ่ะ มาต่อกันด้วยรายการจดทะเบียนนะคะ นี่ก็ทะเบียนนี้เลย 9100 รุ่นปีผลิต 22 ก็จด 65 นะคะ เจ้าของรถลำดับที่ 1 คันนี้มือ 2 เป็นของลูกค้าเลย 379,000 งามๆคันนี้รอเจ้าของอยู่นะคะ เลขไมล์แท้ รถได้สวยเดิมน็อตไม่มีขยับนะ มาดูหน้าเครื่องกันนะคะ นี่ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะ แก้ม เดิมๆบางๆโรงงานเลยค่ะ เปิดอยู่ที่ 379,000 ได้รถ Vios ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะคะ แล้วได้รถมือเดียวสภาพรถสวยๆ 379,000 ซื้อสดไม่มีแวตจัดไฟแนนซ์ได้ สนใจก็นัดดูรถได้ทุกวันนะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ